วันอะไร วันนี้คือวันอังคารนะครับ มาดูเจ้าเงาะจะพามาสอยมะรุมเพิ่มนะครับ รุมต่อนะครับ เจ้าเงาะจะแบบนี้เคี้ยวเลยนะ กรุบกรุบกรุบ ที่เราไม่ต้องเอาออกนะครับ ใส่ปลากระป๋องแห้งก็ได้อร่อย ใส่น้ำปลาร้านะครับผม มาตามกันต่อครับผม จะได้สักกี่ลูก โอ้โห ขึ้นบนหลังคาเลยนะครับ เอาลูกเล็กดีกว่า เพราะเจ้าเงาะชอบลูกเล็กนะครับผม ชอบลูกที่ว่าเราไม่ต้องปอกเปลือก เราจะกินอร่อยกว่า แต่ว่าบางคนเขาก็ชอบลูกแก่ เหมือนแม่มาลัยเขาก็จะชอบลูกแก่ๆนะครับผม เพราะว่ามันมีเนื้อ แม่บอกมันมีเนื้อ แต่ว่าลูกอ่อนมันจะไม่มีเนื้อ เราก็เคี้ยวกรุบกริบกรุบกริบไปหมดเลยนะครับผม
คิดอยู่นั่นได้ยังไง
โอ้โห
นะ
นี่
น้อง
ครับผม
มัวแต่คุยกับกิ๊กอยู่นั่นน่ะได้ยังวะ
จ้า บางบอกว่ามัวแต่คุยกับแฟนอยู่นั่นแหละ เออ สอยไป สอยไปพลาง คุยไปพลางบาง
โอ้
ได้มีกำลังใจ มีกำลังใจให้สอยมะรุม นี่ โอ้ย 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 โอ้ย
เอาที่สบายใจว่า
ใช่ไหมบาง เออ ทำอะไรแล้วสบายใจทำไปเลยใช่ไหม
ก็เพลงไก่พงศธรนะ
บางกินข้าวกลางวันยังครับ
ยังเลยเนี่ย เพิ่งตื่น
อ๋อ ได้แกงอะไรเหรอวันนี้
วันนี้ทำงาน เมื่อวานทำงานหนักอยู่หน่อย
อ๋อ เออ เออ เออ
วันไปเลย
ถึงวันนี้บางหยุดงานเหรอ
ไม่ เมื่อวานทำงานหนักไปหน่อย
มาดูกันครับ โอ้โห ได้เยอะเลย เดี๋ยวมาตามเจ้าเงาะ เจ้าเงาะจะเก็บนะครับผม โอ้โห นี่ฝักอ่อนๆทั้งนั้นเลย เจ้าเงาะชอบฝักอ่อนๆ
แล้วได้ปลาอะไรแก
ครับผม นี่ครับ ฝักขนาดนี้อร่อยเลย ที่เราไม่กันนะครับ ไม่ต้องปอกเปลือกนะครับ นี่เป็นไงมั่งครับ ใครเห็นมั่งเนาะ ถ้าฝักขนาดนี้แต่เราไม่ เจ้าเงาะขอดูหน่อย ว่าลุมเนื้อลุมกระดูก มาดูกันครับ มันเป็นมะรุมนี่เอง ยอด นี่ครับ ลุมเนื้อครับผม นี่ทำเนื้อเม็ด แล้วก็จะเยอะนะครับผม ไม่ใช่นะครับ มันจะมีเมล็ดเนื้อมันนิดครับ เจ้าเงาะฝากกำลังใจด้วยนะคะ ไว้เจอกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊าย